เมื่อวานเราได้เสาวรสมาจาก จากที่ไหน จากตลาดใช่ จากตลาดแถวบ้าน เดินผ่านไปแล้วเดินกลับปุ๊บ เพราะว่ามันเป็นเสาวรส พันธุ์สีม่วง อย่างนี้ อือหือ อืมฮึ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 แค่กลิ่นก็ฟินแล้วอะ มันแบบว่าน้ำลายไหล อ่ะ ทีนี้มันก็จะมีอุปกรณ์ในการที่ทำให้เราสามารถกินได้ง่ายขึ้นนั่นก็คือพริกเกลือ อืม น้ำลายไหลตลอดเวลา บ้าจริง อือหือ เดี๋ยวก่อนนะ มันซิดซาดมากอ่ะ อือหือ มันดีมาก มันดีจริงๆแบบดีเวอร์เวอร์อ่ะ อย่างนี้จริงๆนะ สิ่งที่กินกับเสาวรสแล้วอร่อยที่สุดคือน้ำปลา แต่บ้านเราไม่มีน้ำปลา ลืมซื้อมา อันนี้คือความจริง ไม่มีน้ำปลาสักขวดหนึ่งที่บ้านงงมาก อือหือ แต่ดูจะไม่งามแต่ว่ามันอร่อย อือหือ มันแบบว่า อือหือ ต้องลูกนี้ เดี๋ยวนะ อือหือ โอ้ยเนาะ ทำไมงามปะล่ำปะเหลืออย่างนี้ล่ะ แค่กลิ่นก็ฟินแล้วว่า มันหอมมาก เสาวรสเป็นอะไรที่ โอ้ย เสาวรสเป็นผลไม้ที่แบบ ฉ่ำน้ำมาก อือหือ โคเลโคเลก่อน แล้วก็ควักเอาเม็ดมันออกมา เฮ้ย น้ำลายไหล เดี๋ยวนะ เราจะทำแบบ ขออนุญาตกินไม่สุภาพ เพราะมันจะคำใหญ่มาก หนึ่ง สอง สาม อือหือ อย่างนี้ เดี๋ยวน่าจะเสียงดังด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม อืม อืม เหมือนซดน้ำแกง เฮ้ย มันดีมาก แล้วอันนี้เราจะไม่ใส่พริกเกลือ อืม ควักมันออกมา อย่างเงี้ย น้ำตาไหลละ มันปลื้มปริ่ม อันนี้ลูกใหญ่มาก เฮ้ยอะ เราผู้มีความสุขกับการกินของเปรี้ยวแบบนี้ มีความสุขมากเลยอะแบบ แต่ว่ามันจะแบบดีมากกว่านี้ไปอีก ถ้าบ้านเรามีน้ำปลา แค่ควักไส้ เปิดออกมาแล้วก็ควักไส้เขาออกมา ควักเม็ดออกอย่างนี้ อันนี้คือร่อนมาก ไม่มีน้ำเลย แล้วก็เหยาะด้วยน้ำปลานะ อื้อหือ แซ่บปลาล่ำปลาเหลือ โอ้โห โอ้โห ขออนุญาตแบ่งเป็นหลายๆคำหน่อย แซ่บจนขนคิงลุกอ่ะ เฮ้ย เธอเลิศเกินไปละเสาวรส อันนี้ไม่มีน้ำให้สดเลยอ่ะ ดู ร่อนอย่างนี้เลยอ่ะ แบบโอ้โห แล้วเราจะเอาน้ำแกงที่ไหนมาซด เฮ้ย ร่วง มันต่อเป็นตึกไม่ได้ หนึ่งสอง ไม่ต้องเคี้ยวนะ กลืนเลย โอ้ย กี่ลูกอะ หกลูก ถ้านับไม่ผิดนะคะ เมื่อวานก็ เฮ้ย บ้าจริง กินคนเดียวหมดกิโล โอ้ย อันนี้ก็ไม่มีน้ำให้ซดอ่ะ เฮ้ย เราจะเอาน้ำแกงที่ไหนมาซด คิดถึงน้ำปลามาก อยากได้น้ำปลาสักขวดหนึ่ง ขวดน้อยๆก็ได้ เฮ้ย แสบ อันนี้ไม่มี ไม่ใส่พริกเกลือนะ มันแบบ มันหอม กลิ่นมันติดจมูกเตะ ติดลิ้นอะแบบ ขอดมหน่อย โอ้ หอมมาก โอ้ย ฉันชอบกลิ่นเธอจัง แล้วก็โรย อู้ อันนี้เค็มน่าดู เดี๋ยวเดี๋ยวขอแบ่งมาทั้ง โอเค ค่อยสบายใจหน่อย ว่าเราไม่ได้กินเค็มเกินไป แล้วก็ควักไส้เขาออกมาอย่างนี้นะคะ กินก็ต้องขออภัยหากจะต้องแบบน้ำ น้ำลายไหลตาม หุยคำใหญ่มาก น่าเกลียดอะลุง น่าเกลียดนะ อืม เลิศที่สุดอะ มันอร่อยมาก โอ้โห ซดเหมือนซดแกงได้เลยอะค่ะ อันนี้เสียงเก้าอี้นะไม่ใช่เสียงตด <laughs> เฮ้ย อันนี้เหมือนจะไม่สด เออใช่มันไม่สด เพราะว่าเมื่อวานถ้ากินตั้งแต่เมื่อวานจะสด มันเหมือนไข่คางคกอะ ใช่ไหม อือหือ ปรึ๊ด ถ้ามันลงหลอดลมนี่จะขำ ขำไม่ออก อุ้ย ออกมาสิ อือหือ เธอเลิศมากเสาวรส เบิร์ดล่ะ เดี๋ยวนะ คือทำไมหกลูกมันหมดเร็วจังอะ เฮ้ย อันนี้เหี่ยวแหละ ถ้าเมื่อวานจะแบบสดทุกลูก แล้วก็มันน่าจะออกเปรี้ยวๆกว่านี้ แต่อันนี้กินวันนี้ก็อร่อย แต่แต่กินพรุ่งนี้ไม่ได้ น่าจะ เสียอรรถรสละ อึ้งซองแงะ เปิดพระอบชุบ โอ้ย ฟินขั้นสุด ทำไมเรามีความสุขกับการกินเสาวรสได้ขนาดนี้ เพราะว่า กลิ่นพอแบบ พอเปิดพออบปุ๊บเนี่ย กลิ่นเขาเตะจมูกโอ้โหแล้วแบบเนื้อเขาล้นๆเลย กลิ่นเขาจะแบบดีมาก โอ้ย มันอร่อยที่สุด มันแบบ อื้อหือ แล้วใครชอบกินผลไม้เปรี้ยวๆนะจะแบบ ตอนย้อนมากอะ ตอนย้อนสุดๆหนึ่งสอง อื้อหือ หุย ลูกปิดท้ายนี่คืออร่อยมากหวานมาก ไม่อยากให้หมดเลยอ่ะ หมดแล้วอ่ะ หมดนี้ เฮ้ย เสียดายน่าจะซื้อมาสักสามกิโลอ่ะ เมื่อวานได้มากิโล เราอ่ะคัดเอาพยายามจะเอาสีม่วงแบบม่วง ม่วงปิดเขียวไปแล้วอ่ะ ทุกลูก มามันก็เลยได้มากิโลกว่า ใช่ คิดตามมาแล้วกิโลกว่า โห อย่างเงี้ย เต็มช้อนเลยหนึ่งสอง แซ่บเวอร์อ่ะ แบบ อื้อหือ หมดแล้วอ่ะ หกลูก ที่รัก อ่ะ สอง สาม จ้ะ นับขั้ว สี่ ห้า ห้า ใช่ เฮ้ย สอง สี่ ห้า สอง สี่ ใช่ ทั้งหมด หก ลูกอ่ะ หนูคั่วไม่ครบลูก อันนี้คั่ว อ่ะ โอเค อันนี้ก้นปะวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ ใช่ ทั้งหมดหก โหยอ่ะ หมดแล้วอ่ะป้า ยังไม่อิ่มเลยอ่ะ ไปแล้ว เดี๋ยวไปหา ของเปรี้ยวอย่างอื่นมากินอีก มากินยั่วน้ำลายทุกคน